พระชัยโบราณนี้ตัวจริงๆนั้น พบเจอได้น้อยนะครับหรือหายากนะครับ และจะเป็นการหล่อสำริดที่ บางมากเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เป็นการหล่อสำริดที่บางมากเลย นี่นะ เนี่ย บางจนจะติด เนี่ยจะหลุดแล้วครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ที่เห็นสีดำๆนี่คือดินนะครับเนี่ยฮะ พอดินมันแห้งผ่านไปหลายร้อยปีมันก็จะมีน้ำหนักที่จะเบานะครับ เนี่ย นี่เป็นดินดำนะครับ พระชัยนี่มีความเชื่อแต่โบราณนะครับว่าเป็นมีฝังเหล็กไหลนะครับ เมื่อเช้าผมก็ลองเอาเอา แม่เหล็กดูดนี่ก็ มีหน่วงๆเนี่ยนะครับผม แต่ก็ไม่ถือว่าดูดติดเลยนะครับ เป็นการหล่อสำริดที่บางมากนะครับ เศียรนี้รู้สึกว่าจะหักมานะครับ เนี่ยมีการต่อมานะครับเนี่ย นี่นะ เพราะเป็นการหล่อโลหะที่บางมากเลยนะครับ นี่ เป็นเนื้อสำริดนะครับ คนโบราณมีความเชื่อว่าพระชัยนี่มีจิตวิญญาณนะครับนะ มีเทวดารักษา นะครับ สามารถขอได้ตามประสงค์นะครับดังแก้วสารพัดนึกนะครับ พบ ถูกคดเอ่อถูกขุดพบเนี่ยในสมัย ช่วงอ่า ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นะ ตามสถูปเจดีย์นะครับนะ หรือในในโบสถ์นะครับ อ่า กำแพงโบสถ์นะครับเนี่ย ปะปนอยู่กับของเก่า พวกทองพวกอ่า เครื่องราชอะไรเงี้ยครับ นะฮะ เป็นพระชัยที่มีราคามาเนิ่นนานแล้วนะครับ นะบางคนเขาก็ปล่อยเลยไม่ยอมปล่อยนะครับบางคนไปถึงหลักแสนเลยนะครับ เพราะคนที่เขาเล่นเขารู้กันนะ นี่ครับ อายุประมาณราวๆ หกถึงเจ็ดร้อย ปีนะครับ นะ สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางนะครับ นะ บางมากเลยนะครับ สำริด เป็นการหล่อสำริดที่บางได้บางมากๆนะครับของคนสมัยโบราณเนี่ย ถามว่าเก๊นี่ไม่มีแน่นอนนะครับ ศิลปะเชิงช่างนะครับอ่ะลองดูนะครับอ่ะ ลองดู สองกล้องไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับ ศิลปะเชิงช่างนะครับ เศียรนะครับอ่า ที่เขาเรียกกันนะครับพระชัยราชาพระชัยราชานะ บางคนก็ ลักษณะองค์นี้ก็ ใต้ฐานนี่ถือว่าหลุดไปขาดไปนะครับ แต่